ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนสถานการณ์ฝนในช่วงระหว่างวันที่ 3-7 กันยายน 2567 ร่องมรสุมจะเลื่อนพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ส่งผลให้ประเทศไทยในช่วงตลอดทั้งสัปดาห์นี้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น หลายพื้นที่จะมีฝนตกหนัก ทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ฝนในพื้นที่ลุ่มน้ำชี เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะมีน้ำชีและน้ำทั้งหมดไหลเข้ารวม 51.37 ล้านลูกบาศก์เมตร จากการวัดระดับน้ำเมื่อเวลา 8 โมงเช้าของวันนี้ น้ำในเขื่อนอยู่ที่ 176.33 เมตร จากระดับทะเลปานกลาง มีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ 809.89 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือว่าคิดเป็น 33.31% ของความจุอ่างปกติ และสำหรับในวันนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขื่อนอุบลรัตน์มีแผนการระบายน้ำอยู่ที่ 17.07 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการควบคุมการระบายน้ำรักษาระดับน้ำให้เป็นไปตามเกณฑ์ควบคุมระดับน้ำและให้สอดคล้องกับปริมาณฝนตกที่ตกหนัก รวมไปถึงฝนตกสะสมในหลายจังหวัด ใกล้เคียงกับเขื่อนอุบลรัตน์ด้วย